ครับสวัสดีครับ นี่เป็นงานก่อกำแพงหินกันดินนะครับ ที่บ่อตกปลา วี ไอ พี เก้าเก้า นิคมอมตะซิตี้ระยองก็พามาอัปเดตหน้างานนะครับ ในวันที่ ยี่สิบแปด นะครับ เดือนหนึ่งหกเก้านะครับ กับงานก่อกำแพงหินกันดินนะครับ ก็ตอนนี้นะครับก็จะทำบ่อกุ้งนะครับ ก็อัปเดต ให้ได้รับชมกันนะครับ จนฝางานจะเสร็จนะครับ ก็เป็นบ่อกุ้งที่มีขนาดกว้างที่ สี่ เมตรนะครับ ความลึกนะครับ รวมรากฐานตัวนี้ก็อยู่ที่ สาม เมตร ห้าสิบ นะครับ ตัวนี้นะครับ ก็จะเป็นรูปแบบไหนนะครับ ก็รอชมนะครับ ก็เราก็จะเสริมด้วยเหล็กข้ออ้อยนะครับ ทุกระยะเมตรยี่สิบเซนนะครับ เป็นเหล็ก ดี บี ยี่สิบ มิลนะครับ แล้วก็เหล็กนอนเป็นเหล็ก ดี บี สิบสอง ครับ ทุกระยะห้าสิบเซนนะครับ ครับงานดีงานไวงานแข็งแรง ร้อยเปอร์เซ็นต์ ต้องช่างนุพัทยานะครับ การันตีนะครับ เรื่องผลงานมากมายนะครับ หลายร้อยชิ้นงานนะครับ สนใจก็ติดต่อสอบถามนะครับที่เบอร์โทร ศูนย์ แปด สาม ศูนย์ ศูนย์ ห้า แปด ห้า หนึ่ง ห้า นะครับ ช่างนุพัทยาครับ รับออกแบบติดตั้งกำแพงหินชนิดทุกรูปแบบนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปคนทำหินช่างนุพัทยานะครับ กับงานที่ มาตรฐานนะครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ กับงานก่อกำแพงหินกันดินนะครับ กับบ่อตกปลาที่มีขนาดใหญ่ในนิคมอมตะซิตี้ระยองนะครับ ครับก็ขอฝากผลงานด้วยนะครับ ช่างนุพัทยานะครับ ครับก็จะมาอัปเดตนะครับหน้างานนะครับ ให้ได้รับชมกันนะครับ จนฝางานจะเสร็จนะครับ ที่บ่อตกปลา วี พี เก้าเก้า นะครับ ขอฝากผลงานไว้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ